สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผม ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่เป็นเนื้อที่มีความสวยงามนะครับอยากจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับก็เป็น มหาชนวนนะครับกระไหลทองแล้วก็พ่นทรายขัดเงานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ นี่เลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะกล่องก็เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญนะครับก็จะเป็นกระไหลทอง ทั้งเหรียญแบบนี้เลยนะครับผม ก็เป็นสีทองนะครับ สวยงามนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็พ่นทรายนะครับพ่นทรายเฉพาะพื้นหลังนะครับพื้นหลังก็จะเป็นลักษณะ พ่นทรายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียบๆเงาๆแบบนี้นะครับ ตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นกระไหลทองทั้งองค์นะครับแล้วก็ขอบเหรียญก็จะเป็นกระไหลทองนะครับ นี่นะครับก็ลักษณะหูเหรียญนะครับของรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็เป็น คล้ายๆกับรุ่นจำปีปลดหนี้นะครับแล้วก็ขอบเหรียญ ก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าขอบเหรียญจะเป็นลวดลายนะครับ เป็นลวดลายคล้ายๆลายกระหนกแบบนี้นะครับขอบเหรียญ นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับเหรียญจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับนี่นะครับ เวลาโดนแสงก็จะเป็นสีทองเงาๆแบบนี้นะครับ แต่ตรงที่เป็นพื้นที่ พ่นทรายขัดเงาตรงนั้น จะไม่เงานะครับเพราะว่าก็คือเป็นลักษณะผิวพ่นทรายก็จะเรียบๆนะครับ เรียบๆเลย นะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็มีตอกโคดเหลงไว้ตรงนี้นะครับ ก็ตอกโคดเหลงนะครับเป็นอันนี้เป็น เนื้อมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายนะครับตำแหน่งโคดเหลงนะครับจะอยู่ด้านซ้ายของเหรียญแบบนี้นะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ ส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะดูเข้มขลังและก็ดุดันนะครับผมก็ ลักษณะของ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับใบหน้าก็จะคล้ายๆกับรุ่นจำปี45นะครับจมูกโด่งนะครับชัดเจน เส้นคอชัดเจนนะครับแล้วก็ ท่าทางยืนกระบองนะครับแต่จุดที่แตกต่างนะครับก็จะเป็นตรง ชายแครงนะครับชายแครงตรงนี้นะครับ ชายแครงตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่พ่นทรายนะครับก็พ่นทรายตรงพื้นผิวนะครับตรงพื้นผิวแล้วก็อักขระ ยันแล้วก็อักขระภาษาจีนนะครับ ก็จะเป็นพ่นทรายนะครับ แต่ตรงที่เป็น อาวุธนะครับทั้ง5นะครับก็จะไม่ได้พ่นทรายนะครับก็เป็นกระไหลทองนั่นเองนะครับผม ด้านบนเลยนะครับด้านบนก็หูเหรียญตอกคดเหลงนะครับผมเหลงนูนนะครับก็คือ ตอกปั๊มมาจากบล็อกนะครับบล็อกปั๊มขึ้นมาเป็นเหลงนูนนะครับ ชื่อรุ่นก็ ลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานะครับก็มีลักษณะเป็นผิวพ่นทรายด้วยนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับผมก็ ชัดเจนนะครับเวลาผิวพ่นทรายนะครับก็จะทำให้ตัวหนังสือนั้นชัดนะครับเพราะเนื่องจากมันไม่เป็นเงานั่นเองนะครับก็เลยเห็นเป็น ตัวหนังสือที่ชัดเจนนะครับ ส่วนภาษาจีนนะครับภาษาจีน ด้านนี้นะครับก็ แปลว่าเทพเจ้าประทานพรนะครับผมด้านขวา ก็จะมี แปลเป็นไทยนะครับก็จะเป็น เทพเจ้าย่อมตอบแทนผู้ที่ขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็น เทพสัตราวุธทั้ง5นะครับก็ตรงกลางสุดนะครับก็จะเป็นกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นกระบองใหญ่นะครับด้านในก็จะมีกระบองเล็กอยู่นะครับแล้วก็มีอักขระยันต์นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงด้ามของกระบองตรงนี้นะครับก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนั่นเองนะครับผม ยันพุทธซ้อนก็จะเป็น ยันที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านเป็นผู้ออกแบบขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นะครับความหมายนะครับก็อินรักษาพรหมรักษานะครับด้านซ้ายส่วนด้านล่างก็จะเป็นท้าวกุเวรรักษานะครับก็ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะเป็นยันดอกนะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มอบให้กับหลวงพ่ออิฏฐ์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นยันณเทวดานะครับ นี่นะครับที่เป็น อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วน379นะครับผมก็จะเป็นความหมายนะครับ ของ3พระรัตนตรัยนะครับ7ก็สังโยชน์7นะครับธรรมเป็นหนทางแห่งการตรัสรู้นั่นเองนะครับ9ก็สังฆคุณ9นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับก็คือตรงด้ามกระบองตรงนี้ก็คือยันพุทธซ้อนนะครับ นี่นะครับก็มีความสวยงามแล้วก็ความหมายดีนะครับแล้วก็เป็นยันที่เป็นมงคลนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจักรนะครับจักรของพระนารายณ์นั่นเองนะครับผม จักรของพระนารายณ์ก็เป็นอาวุธนะครับที่ปราบมารนะครับได้ทั้ง3ภพนะครับถือได้ว่าเป็นสุดยอดของอาวุธเลยนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็เป็นวชิราวุธของพระอินทร์นะครับผม นี่นะครับก็เป็นอาวุธสายฟ้าของพระอินทร์นะครับก็ปราบสิ่งชั่วร้ายนะครับทุกอย่างนะครับที่จะมาทำร้ายพุทธศาสนานั่นเองนะครับผม แล้วก็อักขระภาษาจีนนะครับที่อยู่ใต้ของจักรตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีนะครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านขวาที่เป็นภาษาจีนนะครับผมก็ สมหวังดังใจคิดนะครับผม นี่นะครับที่อยู่ตรงใต้ของวชิราวุธนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอาวุธของพญายมราชนะครับเป็นดวงตาพญายมนะครับก็ ไม่ว่าจะเพ่งไปทางใดนะครับไปทางภูตผีปีศาจนะครับก็ไหม้กลายเป็นจุนในทันทีนะครับผม นี่นะครับส่วนอักขระภาษาจีนนะครับที่อยู่ใต้ดวงตาพญายมก็คือเป็น อยู่เย็นเป็นสุขนะครับความหมายที่แปลเป็นไทยแล้วนะครับผม ก็เป็นความหมายที่ดีนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นอาวุธของอาฬวกยักษ์นะครับก็คือผ้าโพกนั่นเองนะครับ ก็เป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับก็จะทำให้ มอดไหม้กลายเป็นจุนนะครับผม ก็ทิ้งลงแม่น้ำน้ำก็เหือดแห้งนะครับโยนขึ้นท้องฟ้าก็ฝนก็ไม่ตกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ ทรงอานุภาพมากๆนะครับผมแล้วก็อักขระภาษาจีนนะครับที่อยู่ใต้ของนายนาวุธตรงนี้นะครับผม โทษทีนะครับไม่ใช่นายนาวุธนะครับเป็นผ้าโพกนะครับผมเป็นผ้าโพกก็ ผ้าโพกของ เป็นทุสาวุธนะครับเป็นผ้าโพกศีรษะของอาฬวกยักษ์นั่นเองนะครับก็ ส่วนภาษาจีนนะครับที่อยู่ใต้เหรียญนะครับก็จะแปลความหมายว่าสมความปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะโดยรวมของเทพศาสตราวุธนะครับทั้ง5นะครับที่มารวมอยู่บนเหรียญรุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับแต่เนื้อมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายนะครับก็มีความสวยงามและโดดเด่นที่แตกต่างจากเนื้ออื่นๆก็คือ กระไหลทองนะครับชุบทั้งเหรียญนะครับเป็นสีทองนะครับแต่ว่าลักษณะการพ่นทรายนะครับก็ พ่นบริเวณพื้นผิวกับอักขระนะครับอักขระก็จะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็อาวุธก็จะมีความโดดเด่นของแต่ละอาวุธนะครับก็จะทำให้มีความสวยงามนะครับสีทองแบบนี้นะครับ ส่วนด้านตัวหนังสือนะครับด้านนี้นะครับก็วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตัวหนังสือก็จะชัดเจนนะครับเพราะถูกพ่นทรายนั่นเองนะครับแล้วก็ชื่อรุ่นด้านขวานะครับเจริญทรัพย์พุทธศักราช2563นั่นเองนะครับ มีความคมชัดและก็สวยงามนะครับแล้วก็ number ของเหรียญนะครับก็มีการยิง laser code นะครับผม ที่เป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะผิวด้านในเลยนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับการจัดสร้างของ พ่นทรายนะครับก็จะมีทั้งหมด 5,564 เหรียญนะครับผมก็อันนี้ number ประมาณ 2,089 นะครับก็เป็นเลขสวยนะครับ89เลขสวยเลขมงคลนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่นะครับก็มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับผมสำหรับ รุ่นเจริญทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเทพศาสตราวุธนะครับที่มารวมกันอยู่บนเหรียญนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับสำหรับเทพศาสตราวุธที่มารวมอยู่บนเหรียญทรงจำปีนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ เพราะเทพสัตราวุธที่นำประทับลงบนเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณก็ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไม่ใช่ทรงจำปีนะครับผมก็จะเป็น จักรนารายณ์กันภัยนะครับก็เป็นเหรียญ คล้ายๆรูปไข่นะครับผม แต่ถ้าเป็นเหรียญทรงจำปีก็จะเป็นรุ่นแรกก็คือรุ่นเจริญทรัพย์นี่เองนะครับผม นี่นะครับดูโดยรวมก็เงางามสวยงามนะครับ แล้วขอบเหรียญก็จะเป็นสีทองนะครับเพราะเนื่องจากเป็นกระไหลทองทั้งเหรียญนะครับนี่นะครับ ขอบเหรียญก็ตัดตรงนะครับสวยงามนะครับไม่มีการตกแต่งขอบนะครับ ก็เป็นการ สวยงามจากการขึ้นบล็อกนะครับจากการตัดบล็อกเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นลักษณะนะครับ มหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายนั่นเองนะครับพื้นผิวพ่นทรายก็ มีความเรียบแล้วก็ ดูแบบ ผิว จะออกลักษณะ ยิบยิบนิดๆนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของพ่นทรายนั่นเองนะครับผมส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณกับขอบเหรียญก็จะเป็นสีทองนะครับก็จะ มีความเงางามนะครับเงางาม ส่วนผิวพ่นทรายก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็ เป็นผิวด้านๆหน่อยนะครับ โค้ดเหลงสำหรับโค้ดเหลงตอกก็ตอกด้านหน้าซ้ายมือตรงนี้นะครับโค้ดเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหลงนูนนะครับขึ้นจากบล็อกอันนี้ก็จะมีทุกเหรียญอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับโดยรวมของเหรียญนะครับก็ถือได้ว่านะครับเทพศาสตราวุธนะครับมาประทับลงบนเหรียญนี้นะครับก็ถือได้ว่าเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับก็ป้องกันนะครับสารพัดอันตรายเลยนะครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยนะครับผม สิ่งอันตรายต่างๆทั้งมนุษย์อมนุษย์สัตว์โลกรวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดต่างๆนะครับก็ถือได้ว่า เรามีเหรียญนี้ไว้คุ้มครองป้องกันภัยก็ถือได้ว่ามีความอุ่นใจนะครับแล้วก็มีความ มั่นคงนะครับในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองนะครับเพราะว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างน้อยเราพกเหรียญติดตัวไว้เราก็มีความมั่นใจนะครับมีความ อุ่นใจนะครับก็คือกำลังใจเราก็เต็มนะครับในการ ต่อสู้แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับก็ชีวิตของแต่ละคนนะครับก็มี ปัญหามากมาย ซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับดังนั้นกำลังใจก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็วันนี้นะครับก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับเราก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีพลังเต็มเปี่ยมนะครับผมก็ สำหรับท่านนะครับที่ ต้องการนะครับผมเช่าหาบูชาก็สำหรับเนื้อนี้นะครับที่วัดก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับณตอนนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะหมดเร็วๆนี้นะครับผมก็ ลองเช่าหาบูชากันได้นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมมาติดตามรับชมกันต่อไปว่าผมจะเอาคลิปอะไรมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับก็อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็สามารถรับฟังนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ